คราวนี้นะครับมาดูตัวอย่างการสร้าง ต่อจากเมื่อวานนะ มาดูตัวอย่างที่สี่ โจทย์บอกว่าจงแบ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับออกเป็นสองส่วนที่เท่ากัน โจทย์ก็จะกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ บี มาให้เราหนึ่งเส้น โดยที่เราไม่ทราบนะว่าไอ้เส้นเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ อันดับแรกนะ ในการแบ่งครึ่งครูก็จะให้เรากางวงเวียนนะครับ จากจุด A อ่ะ กางให้เกินครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ บี นะ ไม่ต้องพอดีกับจุด B นะครับ แค่เกือบๆถึงจุด B ก็ได้ อ่ะครูกางประมาณนี้ อ่ะเสร็จแล้วครูก็จะลากเส้นขึ้นไปแบบนี้ อ่ะขีดเส้นขึ้นไป แล้วก็เมื่อขีดทางจุด B แล้วก็ต้องไปขีดทาง เมื่อขีดขออภัยครับ เมื่อขีดทางจุด A แล้วก็ต้องไปขีดทางของจุด B อ่า ก็กางเท่าเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนฝั่งจาก A ไป B นะครับ อ่า ก็ขีดให้มันเกิดเป็นจุดตัดนะ ให้มันเป็นกากบาทนะ ขึ้นมาหนึ่งจุด เสร็จแล้วเมื่อทำข้างบนเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาทำให้เกิดจุดตัดข้างล่างอีกหนึ่งจุดนะครับ เพื่อที่จะแบ่งครึ่ง ก็กางวงเวียนเท่าเดิมนะ แล้วก็ลากเส้น อ่า ทางจุด B แล้วก็จุด B เสร็จแล้วก็ไปทางจุด A อ่า ลากเส้นให้เกิดเป็นจุดตัดขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วมันก็จะจะเกิดจุดตัดสองจุดนะครับ อ่า ครูก็จะจุดไว้ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนนะลากเส้นเชื่อมต่อจุดตัดทั้งสองนี้ อ่า เราก็ได้ว่าเราจะใช้วิธีนี้นะครับ ในการแบ่งครึ่งหนึ่ง ส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับ โดยใช้วิธีขั้นตอนตามที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะ แต่โจทย์ข้อนี้จะเป็นการแบ่งครึ่งออกเป็นสองส่วนใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะ ที่เป็นโจทย์การแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะ อ่า เดี๋ยวเราตัวอย่างที่ห้าพร้อมกันนะ โจทย์บอกว่าจงแบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับ ให้ออกเป็นสี่ส่วนที่เท่าๆกัน โจทย์ก็จะกำหนดส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น มาให้เรา ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้เส้นเนี้ยมันยาวเท่าไหร่ใช่ไหม ขั้นตอนแรกนะทำเหมือนกับ การแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยนะ ให้กางวงเวียนนะจากจุด M นะครับ ให้เกินครึ่ง แต่ว่าไม่ต้องพอดีกับจุด M นะ ให้เกือบๆถึงกันนะอ่ะครูกลางประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ ลากเส้นนะครับ ให้เกิดเป็นจุดตัดสองฝั่งนะ อ่า ด้าน M แล้วก็ไปที่ด้าน N นะ อ่ากางวงเวียนเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ให้มันเกิดเป็นจุดตัดขึ้นมา ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง อ่ะครูขอซ้ำตรงฝั่ง N นิดหนึ่ง อ่ะโอเค เสร็จแล้วก็จะเกิดเป็นสองจุดนะ ก็คือจุดข้างบน แล้วก็จุดข้างล่าง อ่า นักเรียนก็ลากเส้นเชื่อมต่อกัน อ่ะ ครูอาจจะขีดไม่ตรงนิดหนึ่งนะ เพราะว่าครูแบ่งเป็นสองเส้นนะ ความยาวของสันตรงครูมันไม่พอ อ่ะ ต่อมานะ เมื่อเราได้สองส่วนที่เท่ากันเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งของแต่ละฝั่งนะ ฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะครับ เพื่อให้ได้แบ่งเป็นฝั่งละสองส่วนนะ ก็รวมกันเป็นสี่ส่วน อ่ะ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะ ครูจะกางวงเวียนตรงจุด M นะครับ ให้จนถึงเส้นกึ่งกลางของเรา อ่า เส้นกลางของเรา อ่า แบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลย ขีดให้เกิดเป็นจุดตัดขึ้นมา ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะ อ่ะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวามือด้วย ทำเหมือนกัน อ่ะ ตอนทำขั้นตอนพวกนี้ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะ ค่อยๆทำ มันต้องใช้เวลานะ มันเหมือนการวาดรูปนะ ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จุดให้เห็นเป็นจุดตัดขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็ลากเส้นเชื่อมต่อจุดตัดนะฮะ ทั้งฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือ อ่ะ จากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะแบ่งส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะครับ ออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนที่เท่ากัน อ่า นี่คือส่วนหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ขั้นตอนการทำก็จะมีประมาณนี้นะ มันจะคล้ายๆกับการตอนแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ถ้าเรียนเราไม่เข้าใจตรงไหนสามารถกดย้อนกลับไปดูตัวอย่างที่แล้วได้นะ ตามคลิปเลย ก็ตัวอย่างสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะทำแบบฝึกหัดส่งท้ายคาบเรียนนะ อ่ะ โอเคครับ